ถุงเงินมาสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่นะคะ นี่น้องถุงเงินนะคะ เดี๋ยวนี้น้องถุงเงินก็มีพุงแล้วนะคะ อ้วนขึ้นนิดนึงนะคะ ที่ช่วยเหลือมาจากทุ่งนานะคะ น้องมีสามขานะคะ แล้วก็ทำหมันเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้วยความเมตตาจากท่านผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ที่เมตตาน้องนะคะ ก็ถ่ายคลิปเด็กๆในบ้านแล้วก็ข้างนอกด้วยนะคะ วันนี้แม่นกจะไปทำอะไรบ้างก็รอชมตามคลิปเลยนะคะ แต่ว่าช่วงนี้เช้าๆแบบนี้ก็จะอยู่กับเด็กๆก่อน เคลียร์กรงอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เด็กๆก็มารอแล้วค่ะ เจ้าส้มเจ้าเทาก็มีข่าวดีนะคะ เจ้าส้มสีส้มกับสีเทาเขาอ่ามีท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านให้ไปทำวัคซีนเจ้าส้มเจ้าเทานะคะ ตอนแรกว่าจะทำหมันก่อน คงจะยังไม่ใช่ค่ะ เอาไปทำวัคซีนก่อน เพราะว่าการที่น้องจะทำหมันบางทีน้องไม่ได้ทำวัคซีนแล้วมันเสี่ยงต่อการติดไข้หัดหวัดแมวอะไรต่างๆนานานะคะ ให้น้องได้มีภูมิต้านทานด้วยนะคะ เดี๋ยวก็เอาน้องไปทำทั้งสองตัวเลยนะคะ เขา เขาเป็นแมวโตเขาน่าจะ อ่า ตัวละสองเข็มสองครั้งนะคะ เข็มละสี่ร้อยห้าสิบ ก็ท่านเมตตามาให้งบมา สองพัน บาท หนูคิดว่าพอนะคะ หนูคิดว่าพอ ขอให้ท่านและครอบครัวมีความสุขความเจริญร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ที่เมตตาสีเทากับสีส้มค่ะ อันนี้ก็มาถึงโรงเรียนนะคะ ที่บรรยากาศเดิมๆที่โรงเรียนที่นกมาให้อาหารแมวจรนะคะ ก็เคยทำงานที่นี่ตั้ง เจ็ดแปด ปีนะคะ ก็เป็นบรรยากาศที่ไม่เคยลืมยังคิดถึงอยู่ตลอดนะคะ ตอนที่อยู่หมู่บ้านเก่าก็มาสอนที่นี่นะคะ สอนที่นี่ก็ อ่า มันอยู่ใกล้บ้านมากค่ะ มันขี่มอเตอร์ไซค์แค่ห้านาทีก็มาถึงที่ทำงานละ แต่ตอนนี้ไม่ได้มีการเรียนการสอนละควบรวมแล้วนะคะ ตอนนี้นุกก็ไปอยู่โรงเรียนใหม่ แล้วก็ไปอยู่บ้านหลังใหม่แล้วนะคะ ที่ที่ ที่ที่ปลอดภัยกว่าบ้านหลังเก่านะคะ แต่นกมาให้อาหารพวกเขาบ่อยค่ะ ทุกวัน ทุกวันเลยนะคะ บ อ่า บางวันที่เป็นวันหยุดก็จะมาเร็ว บางวันที่ทำ อ่า ต้องทำงานก็เลิกงานก็จะแวะมาไปดูเขานะคะ วันนี้เราได้เจอเขานะคะ เห็นไหมคะ เขาให้เราเจอแล้วเขาก็ไม่วิ่งหนีนะคะ ก็เอาน้ำเอาอาหารมาไว้ให้นะคะ น้องน่าสงสารมากเลยนะคะ เป็นตัวผู้นะคะ เป็นตัวผู้ เขาไม่หนีนะคะ เขาคงจะรู้ว่าเราไม่ได้มาทำอันตรายอะไรเขานะคะ เขาก็นั่งดูเราอย่างเงี้ยค่ะ ก็คอยเอาน้ำเอาอาหารมาเติม น้ำนี่ก็ต้องเปลี่ยนให้เรื่อยนะคะ นี่ค่ะมาถึงแล้วอะดูดูแมวแมวของลุงนะคะ ดูแมวของลุงนะคะ แม่เขาเป็นวิเชียรมาศนะคะ แต่ว่าลูกเขาก็ออกมาเป็นลูกผสมก็เลยได้ได้วิเชียรมาศมาเท่านี้เองนะคะ ดูหน้าตา <laughs> ดูดูดูขี้กลัวนะคะขี้กลัวสองเดือนแล้วนะคะสองเดือนแล้วยังไม่ทำวัคซีนเลยนะคะ ดู เขาลุงเขาก็เลี้ยงไว้อะลุงใกล้ๆบ้านในในสวนเนี่ยที่ที่นุกเอาแม่สามสีมาฝังไว้เนี่ยตรงนั้นน่ะลุงเลี้ยงแมวไว้หลายตัวเหมือนกันนะคะ ก่อนกลับบ้านก็แวะมาโรงเรียนค่ะ โรงเรียนที่ที่สอนอยู่ปัจจุบันเนี่ย มาดูความเรียบร้อยที่โรงเรียนก่อนสักแป๊บหนึ่งแล้วค่อยกลับบ้าน สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่นะคะ ขอบพระคุณทุกการรับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ